3 เคล็ดลับให้พลังงานคุณเสมอ ค่ะ พลังงานมันเกิดขึ้นเพราะตัวเราเองเป็นคนสร้าง พลังงานเกิดขึ้นเพราะเราสร้างมันขึ้นมาเองค่ะ แล้วสิ่งไหนที่จะทำให้คุณนั้นมีพลังงานเพิ่มขึ้น ก็คือ 1. คุณจะต้องเติมพลังงานให้ตัวเองอยู่เสมอค่ะ การเติมพลังงานให้ตนเองทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบ และสังเกตว่าสิ่งไหนที่ทำให้คุณนั้นมีพลังเพิ่มขึ้น คุณทำแล้วมีความสุข สนุกกับสิ่งนั้น นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จะสร้างพลังงานให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองทำแล้วมีความสุข สนุกในทุกๆครั้งที่ได้ทำ ในทุกๆเรื่อง ในข้อที่2ก็คือการนับความก้าวหน้าของเรา เรามีความก้าวหน้าในเรื่องไหน เราทำแล้วมันสำเร็จ ก็คือนับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งที่เราทำแล้วเราสำเร็จ เราภูมิใจเฉลิมฉลองกับสิ่งนั้น ทำให้เรามีความสุข สนุกมากขึ้น และอยากทำ อยากทำต่อ อยากทำต่อ สิ่งนั้นมันจะสร้างพลังงานให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้อย่าง มั่นคง และตลอดไปค่ะ ในข้อที่3 เราอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น การที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จะทำให้เรานั้นขาดพลังงานได้ ฉะนั้นเราอยู่ในโลกของเรา เราทำ ในสิ่งที่เราอยากทำ และเราดูความก้าวหน้าของเราในแต่ละวัน ว่าวันนี้คุณได้ทำสำเร็จ วันนี้คุณได้มีความก้าวหน้ามากน้อยแค่ไหน และจงภูมิใจเฉลิมฉลองกับความสำเร็จนั้น มันจะสร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ รับฟังแล้ว เขียนสิว่า คุณเป็นคนสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีพลังงานยอดเยี่ยม ขอบคุณค่ะ